ภูตผีปีศาจมีจริงหรือไม่และในพุทธวจนะได้มีกล่าวไว้หรือไม่ แล้วที่ฝันเห็นญาติที่เสียชีวิตไปแล้วมาขอส่วนบุญเป็นแค่จิตปรุงแต่งไปเองหรือไม่ครับ
ไม่ต้องไปสนใจมันก็จิตมันก็ปรุงไปเรื่อยความฝันเนี่ยผู้เจ้าก็บัญญัติไว้หลายอย่างลองไปดูเหตุ5ประการของความฝันนะ แล้วก็ เรื่องภพต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นศัพท์ของไทยเองเรื่องผีเรื่องอะไรเนี่ยแต่ผู้เจ้าจะชี้ไปเลยว่าเปรตวิสัยสัตว์นรกเดรัจฉานนะยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรเนี่ยจะบอกเอาไว้นะ ก็ <coughs> ล้วนมีเหตุปัจจัยทั้งหมดนะพระเจ้าจึงบอกอย่าไปสนใจเรื่องพวกนี้เลยมันไม่ได้ช่วยให้พ้นจากความตายได้ เราก็ยังแก่เจ็บตายเหมือนเดิมนะ มันดึงความสนใจเราออกไปนอกแนวทางหมดเลยนะ ต้องมาสนใจอริยสัจสี่พ้นจากความตายได้นะไม่มีใครในโลกที่จะสั่งสัตว์นั้นจงเป็นอย่างนี้จงไปรวยจงไปจนจงไปตายเขาจะเป็นไปตามกรรมของเขา พระองค์บอกว่าคนเราเป็นพระราชาก็เพราะกรรมเป็นชาวนาก็เพราะกรรมนะเป็นพ่อค้าก็เพราะกรรมเป็นข้าราชการก็เพราะกรรมอย่างนี้ กรรมของเขานั่นแหละจะเป็นตัวส่งผล